อ่ะ ตอนนี้นะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปดูสนามเมือง Grand Junction นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราไปที่ Colorado National Monument นะคะ ก็จะเป็นที่แบบธรรมชาติให้ดู ระหว่างทางเราไปเจอสนามกอล์ฟนะ ชื่อ Redland Mesa Golf Course นะคะ สนามดีมาก แต่แพงมากเหมือนกัน ก็ค่าออกรอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ ขึ้นอยู่กับชั่วโมงด้วยนะคะ ออกรอบช่วงเช้าอ่ะน่าจะแพงประมาณ เก้าโมงอ่ะ เหมือนกิฟลองกดดูมันดีดขึ้นไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญเลยนะ หลัง สี่โมงขึ้นไปอะค่ะ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ยังแพงอยู่ดีนะ ประมาณราคาประมาณนี้กันติบ้านเราวันธรรมดาอะไรเงี้ย สนามเนี้ยจริง แล้วก็วิวเป็นแบบแคนยอน เดี๋ยวเราจะเลือกไปตีที่อยู่ในเมืองนะคะ เพราะว่าถ้าขับออกไปที่ Redland ใช้เวลาประมาณนึงเลย ก็เดี๋ยวไปดูสนาม Adobe เนี่ยแหละ ว่าจะเป็นยังไง ว่าเราจะได้ตีหรือเปล่านะ โอ้โห แดดนะคะ ร้อนมาก นี่จากคนผิวเข้มนะคะ กลายเป็นผิวขาวแล้วนะคะ ไม่มีร่มเลยนะคะ อากาศตอนนี้ประมาณ สามสิบเอ็ด องศานะคะ แต่ feel like <laughs> สี่สิบห้า เดี๋ยวเราจะไปดูที่ Pro Shop กันนะคะ เพราะว่ารถเยอะมากทุกคน
ได้
นี่คือ Pro Shop ค่ะ อันนี้จะเป็นรถคาร์ทขายอาหารที่เขาจะขับไประหว่างที่เราตีกอล์ฟนะ
จริงๆมันต้องมีพริตตี้ด้วยนะ
พิตตี้อะไร
ต้องเป็นผู้หญิงขับไง
อ๋อเหรอ
เรียกว่า cart girl
Cart Girl นี่ Pro Shop
ว่าเขามีแข่ง
เรียบร้อยค่ะ สรุปว่าเราตีนะคะ รถมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม ฟังจากเสียง เดี๋ยวมาดูว่าเราซื้ออะไรมาจาก Pro Shop บ้างนะคะ แบบมาแบบไม่มีอะไรเลยนะ พี่บอมตีหมุดขาวนะคะ แล้วเราก็ต้องตีหมุดแดง อุปกรณ์วันนี้นะคะ ก็คือเราเช่ามาเราจะไม่สามารถเลือกได้ มีอะไรที่เขาใส่มาให้ก็ต้องใส่นะคะ driver ก็จะบุบๆหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้แบบ
แต่หญ้าเขาสวยมากเลยอะ
มันไม่ได้ดีมาก ใช่หญ้าสวย มันเป็นหญ้าไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ มันเป็นหญ้าเส้นยาวอ่ะ สนามนี้นะ
ดีนะเปลี่ยน
จะมี
เปลี่ยนแขนยาวมา
<laughs> จะมีอยู่สามคอร์สนะคะ วันนี้เราได้ตี Desert Course ก็คือร้อนไง ให้สมกับความเป็น Desert อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง ก็จะมีทีนะคะ อันนี้เหรอสองเหรียญ
สองเหรียญเจ็ด
แล้วก็ลูกกอล์ฟหนึ่งถุงนะคะ เพื่อที่
ยี่สิบเจ็ดเหรียญ
<laughs> ยี่สิบเจ็ดเหรียญ ก็เกือบพัน พันหนึ่งอ่ะ
เขาจะได้รู้ด้วยว่ามาตีที่นี่ต้องเสียตังค์เท่าไหร่
ก็ ใช่ ก็เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไว้ตีแบบสนามหน้าด้วยนะคะ ค่าออกรอบวันนี้นะ เก้าหลุม
ร้อย
ร้อยสิบเหรียญนะคะ อันนี้สำหรับสองคนนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ วันนี้ร้อนมากทุกคน ใครที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะ เพราะว่า อันนี้พลีชีพเหมือนกันนะ แดดร้อนจริงๆ เป็นไงคะ โอ้ นี่ อันนี้พาสี่นะคะ สองร้อยหมุดขาว สองร้อยเก้าสิบหลา
เฮ้ย ดีเนี่ย ดี
โอเค
สวยงามออน
โอเคค่ะ ว่ากิบจะให้สาย ถ้าสายตาไม่ผิด <laughs> วิ่งเหมือนกันนะ
โอกี้
ว้าว เฮ้ย พา นี่พาสามนะคะ หลุมสอง โดนดีนะ โอ้ ตกแล้วหยุดด้วย เท่จังเลย เดี๋ยวเราหมุดแดงนะคะ
เพราะว่าวิตตินแปดไม่ก็เก้า
พาสามร้อยสิบ เอาเหล็ก
ไม่
เหล็กเก้าแล้วกัน
โอ้โดนดีอะเนี่ย แต่เบี้ยวสุดๆ
ผ่านไปแล้วนะคะ สามหลุม พี่บอมพาหมดเลยหรอ ส่วนเราโบกี้หมดเลยนะคะ อันนี้พาห้าประมาณเกือบห้าร้อยหลาค่ะ ต้องเอารถมาหลบในร่มก่อนนะคะ เพราะมันร้อนมาก
อ๋อโอเค ไม่ไม่ไม่อยาก
รู้สึกแห้งไปหมดนะ ทั้งลูกตาทั้งปากนะคะ ต้องดื่มน้ำช่วย คืออากาศอุณหภูมิมันไม่ได้ดูสูงขนาดนั้นแต่มันแห้งมาก มันเลยทำให้แบบแดดจ้า
อ๋อโลแบตเฉย ว้าว
โอเค
อืม สวย สวยงาม
ดี เลี้ยวเข้าธง ว้าว ไม่ได้เอาพัตเตอร์ การตีกอล์ฟเมืองนอกค่ะ ดีอยู่อย่างหนึ่งคือเราไม่มีแคดดี้ เราต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เวลาลูกตกทรายต้องเกลี่ยทรายเอง มี divot อะไรเงี้ยก็ต้องถมทรายเอง เพราะว่าเวลาใครที่พัตต์แล้วชอบโทษแคดดี้นะคะ ก็จะรู้เลยว่าคุณพัตต์ดีหรือว่าแคดดี้บอกลายไม่ถูก
โอ้โห หาย อันนี้มันเป็น โอ บี หรือมันเป็น อันนี้เส้นเหลืองนี่คืออะไร โอ้ยอาจจะเป็นน้ำนะ อาจจะนับเป็นเหมือนน้ำนะ drop สองสี่สามอ่ะ โอ้โดนดี ตรงนั้นมีน้ำอ่ะ
ไม่น่า
มันลงหลุมไปไหนไม่รู้
ไม่นะ แต่ก็ไม่แน่
เฮ้ยน่ากิน
เจอเหรอ ว้าโอเค ว้าว ทุกคนให้ดู ท่อเหล็กมัน มันถูกบิดออกนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นออฟเซ็ตหรือว่าอะไร
ในมุมนี้เนี่ย ตลกดีว่ะ
เออ
ที่ไม่โดนลูกเลย
ที่ไม่โดน เพราะเหล็กใช่ไหมไม่ใช่เพราะเรา
ใช่ใช่ ใช่ใช่เฮ้ยหนักทางนู้นเว้ย
ว้าว นี่คือวิวนะคะ
เฮ้ยเลยแล้วเนี่ยไม่แรงไม่กล้าพัดเลยทีนี้ไปแท็บไหมแท็บไหมต้องขาเดียวเหรอ
เห็นเขาแถบขาเดียวกันเท่ๆ อยากเท่บ้าง หลุมห่วย <laughs> ไปค่ะ
ว้าว
โอ๊ย ร้อน นี่ต้องหลบแดดเลยนะ ปกติอยู่ไทยยังไม่ค่อยหลบแดดเท่าไหร่นะ อันนี้ต้องหลบนะ ไม่งั้นฝ้าขึ้นนะ คิดถึง SUNDARE มากเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้เอามาเมื่อกี้แบบอุตส่าห์กลับเข้าไปโรงแรมแล้ว คือเอาพกมานะ เพื่อที่จะมาตีกอล์ฟที่นี่แหละ แต่ว่าลืมอะ
อืมเยี่ยม ตรงเป๊ะ
เดี๋ยวเราตีวางนะคะ เพราะว่าข้างหน้ามันมีน้ำดักอยู่
อืม
ของพี่บอมน่าจะเหลือ จะตีวางไหมหรือว่าไม่วาง
นี่เท่าไหร่สองร้อย
สองร้อย
โอ้โห
ไม่เป็นไร drop
เด็กยาวไม่ได้เลยอ่ะ ยาวไม่ อืม
นี่
กะไงวะเนี่ย
สภาพน้ำนะคะ rough อย่างหนา
ที่เดียวกันลุมเฮ้ยข้ามไปแล้ว เยี่ยม
โอ้ยดี
อุ้ยสวยอุ้ยแรง
โอ้ย
ดีอ้าวขอไปหน่อย
double หลุมสุดท้ายแล้วนะคะ หลุมเก้า สำหรับสนาม Adobe Creek ดูวิวสิทุกคน เหมือนลมมันหอบไปซ้ายนิดนึงอะ
หน้าดำครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
กว่าจะเจอหลุมที่มีร่มให้เรานะคะ อากาศร้อนจริงทุกคน ถ้าเกิดว่าใครจะมาเล่นกีฬากลางแจ้งเมืองนอกต้องอัดครีมกันแดดเยอะๆเลยนะคะ นี่ให้ทุกคนดู texture หญ้านะคะ หญ้าเขาจะไม่เหมือนหญ้าบ้านเรา ใบมันจะสูงขึ้นมาหน่อย เฮ้ยตรงอ่ะ ว้า
อู้ไม่แย่ ออน
ค่ะสี่สอง on คู่นะคะ โอ้โห เป็นไปได้ แต่เราต้องพัตต์ไกลนิดนึง ไป หลุมสุดท้ายแล้วจะออกหัวออกก้อยนะคะ วันนี้เราออกเก้าหลุมหนึ่งนะ แล้วก็ double หลุมหนึ่งนอกนั้นโบกี้หมดเลย กรึบไหมกรึบไหมเออ เออพานะคะ
แรงๆนะ อือหือ สวยงาม โป้งแรกนึกว่าเลย โอ้พา
พาหลุมสุดท้ายค่ะ สนามที่นี่มันก็จะไม่ค่อยมีต้นไม้นะคะ มันจะเป็นแบบแฟร์เวย์กว้างๆ ตีไปได้เรื่อยๆนะคะ เห็นหมดว่ามีอะไรบ้าง ก็จะต่างจาก สนามที่แล้วที่เราไปตีที่โมแอบนะคะ มันก็จะเป็น layout ภูเขา ก็จะมีความสูงๆต่ำๆอะไรเงี้ย คือเราอยู่สูงมากแล้วก็ กรีนอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย มันก็จะกะระยะแบบค่อนข้าง ยากนิดนึง ขึ้นกรีนข้างบนกับตีลงกรีนข้างล่างอะไรเงี้ย มันก็ต้องเผื่อไม้ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ที่เรามาตีวันนี้เอ่อ Adobe Creek นะคะ ไม่รู้อ่านว่าอะไร Adobe Creek หรือว่า Adobe Creek ก็เป็นสนามที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา แต่วิวก็หลักล้านเหมือนกัน เก็บของกันค่ะ นี่รถเรา Ford เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเก้าหลุมที่ก็เพียงพอแล้วนะ เพราะว่าร้อนเกินจริงๆ กิฟออกไป สี่สิบเก้า นะคะ พี่บ้องออกไปเท่าไหร่ สี่สิบ โอ้ สำหรับวันนี้คิดว่าทุกคน น่าจะอิ่มวิวกันนะคะ กิฟก็
แดด
อิ่มแดดเช่นเดียวกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งสนามนะที่คิดว่าต้องไปตีให้ได้ ฝากกดไลค์กด subscribe Gift OnBoard เป็นกำลังใจให้หน้าที่กำลังจะไหม้ให้กิฟด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย